ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dean Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ รังต่อหัวเสือนะครับ อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าร้าน นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับมีอยู่2รังนะครับอันนี้คือในหมู่บ้านเลยนะครับดูสภาพแบบนี้ แต่ดูฮะมีอะไรเกิดขึ้นไหมครับดูข้างบนครับโอ้โห นี่คือรังต่อหัวเสือครับ ไปทำรังอยู่บนเสาไฟฟ้า นี่น่าจะเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ไม่มีใครกล้าเอาครับ รังมันก็ใหญ่อยู่เท่าลูกบาสครับ ลูกบาสเกตบอล ดูมันบินเข้าบินออกเนี่ยนะครับ บางวันก็ลงมากินหมูครับ <laughs> หน้าร้านเนี่ย <laughs> แล้วก็อีกรังหนึ่งครับอยู่เสานี้ เห็นไหมครับอยู่บนกลมๆอยู่ด้านบนนะ อันนี้รังนี้ยังไม่ใหญ่มากนะ ก็ไม่รู้เนาะว่าจะเอา มันลงมายังไง จะไล่มันไปยังไง เพราะว่ามันอยู่สูงแล้วก็เป็นเสาไฟฟ้าด้วยนะครับ ถ้าจะเอาไม้ไผ่แหย่ก็กลัวจะไฟจะดูด นะครับ ก็ถ้า ท่านผู้ชมนะครับลองเสนอวิธีมาดูสิครับว่าจะทำยังไงกับ รังต่อรังนี้ ก็ เสนอได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ก็อยู่ในเขตชุมชนเลย ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ